ต้องน้อมใจให้อยู่กับกรรมฐานของใครของมัน ยิ่งจิตใครมีหลักยิ่งจิตใครมีความสงบ ตามขั้นของแต่ละคนละคนนั่นก็ยิ่งทำยิ่งเข้าได้ง่าย ถ้าใจหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้แล้วทำก็เลื่อนลอย คำพูดของครูบาอาจารย์หรือธรรมของครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ที่ท่านแสดงเนี่ยมันจะจางหายหมด อย่างค้างไว้ก็ในความทรงจิตทรงจดทรงจำแค่นั้นคือค้างไว้ในสมองไม่ได้เข้าถึงใจ เมื่อธรรมะเข้าไม่ถึงใจยังไงกิเลสมันก็ไม่กลัวยังไงก็กิเลสเข้าไปทำงานเข้าไปทำหน้าที่ของมันเต็มอยู่เพราะนั้นฟังเทศถ้าอยากให้เข้าใจจริงๆก็อย่างที่ว่านี่แหละ ใครเคยบริกรรมอันใดก็ให้จับอันนั้นมาเป็นคำบริกรรมอย่าให้อยู่เฉยๆ อย่าตามโลก ไปตามทำไม ใจก็ยิ่งหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้อยู่แล้วอยู่เฉยๆมันก็รู้ของมันไม่ได้ภาวนามันก็รู้อยู่แล้วจับคำบริกรรมนั่นเอากรรมฐานนั่นกองใดกองหนึ่งนั่นมันเป็นคู่ควรของจิตไม่อย่างนั้นแล้วก็ใจมันก็จะออกนอกใจก็จะดิ้นรนอยู่อย่างนั้น มันจะกวัดจะแกว่งดิ้นหน้าดิ้นหลังไปตามภาษาของมันเพราะนั้นท่านถึงให้เอากรรมฐาน เป็นเครื่องอยู่ของจิต แม้ไม่มีสมาธิหรือความสงบ เป็นอาหาร ก็ยังดีใจก็จะได้เกาะกรรมฐานไว้ ถ้าใจไม่มีกรรมฐานใจก็จะ ละสัมละสาย ใจก็จะไปนู่นไปนี่อย่างในขณะที่เรานั่งอยู่ ใจจะไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะนั้นผู้ที่ว่าอยู่กับรู้เฉยๆอยู่เฉยๆมันก็รู้หรอกนะตรงนั้นน่ะอย่าไปใส่ใจมันเอาตรงเนี้ย แต่คนส่วนมากไม่ค่อยจะเอากัน เพราะมันเป็นการบังคับกิเลสมันไม่ชอบ คนทั้งหลายจึงชอบแบบสบายๆอย่างที่ว่าเนี่ย การทำอะไรก็เอาความสบายเข้าว่า นั่งสมาธิภาวนาก็เหมือนกับไม่มีท่าต่อสู้เลย การที่จะกำหนดจิตก็ไม่อยากกำหนด คือปล่อยไปตามยถากรรม อย่างนั้นมันไม่มีความรับผิดชอบในจิตจิตจะหาหลักหาเกณฑ์ได้ยาก เห็นไหมหลวงปู่บ้านตาดท่าน ตอนจิตท่านเสื่อม ท่านยังเอาคำบริกรรมเลย แล้วกรรมฐาน แต่ละกองละกองที่ท่านแสดงไว้นั่นนั่นแหละ คือให้เราเลือกเอา ไม่อย่างนั้นจิตเราก็จะหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ ไม่อยู่กับคำบริกรรมแล้วจะให้อยู่กับอะไรอยู่กับรู้หรือรู้ตัวนี้มันรู้ในสามัญญจิตรู้ในทั่วไป แม้แต่สิงสาราสัตว์เวลาเราไล่มันมันก็ยังรู้มันเห็นคนมันก็ยังวิ่งหนีเพราะมันรู้นั่นเอง นักปฏิบัติทั้งหลายจึงมักจะเอาความรู้ประเภทนี้ไปใส่กันทั่วไป เรารู้อย่างนี้เมื่อไหร่มันรู้เข้ามาถึงใจถึงจิตถึงใจสักทีหนึ่งละทีเนี่ย เพราะไปตามอาการของจิต ไม่พยายามดึงจิตอยู่ในจุดเดียว ท่านนึงสอนให้บริกรรมพุทโธบ้าง ธัมโมบ้างสังโฆบ้างหรืออานาปานสติบ้างให้อยู่อย่างเนี้ย บางคนว่ามันลำบากมันยากมันไม่ถูกบางสิ่งบางอย่างนั่นมันถูกอยู่กับจริตแต่มันไม่ถูกกิเลสเพราะกิเลสมันไม่ชอบให้ใครมาบังคับมัน พวกเราทั้งหลายถึงปฏิบัติโดยเฉพาะด้านจิตตภาวนาถึงมักจะไม่ค่อยเอาคำบริกรรมไง เพราะถือว่ามันเป็นภาระ เหมือนคนที่อยากอยู่เฉยๆไม่ชอบทำการทำงาน แต่อยากนอนอยากใช้ชีวิตแบบสบายๆหน่อยความสบายแบบนั้นคือคนไม่มีความรับผิดชอบผู้ภาวนาอย่างที่ว่ามันก็ไม่รับผิดชอบในใจในจิตในใจของตัวเองนั่นเอง เพราะฉะนั้นถึงมักจะเห็นมักจะปรากฏอยู่เสมอ ยิ่งทุกสมัยปัจจุบันนี่ ครูสมาธิยิ่งเยอะมานั่งนี่น่าจะครึ่งหนึ่งละมั้งเนี่ย แต่หาสมาธิตัวเดียวก็ไม่มีอ่ะ ก็เพราะอะไรไปสนใจแต่ในกระดาษเฉยๆครูสมาธิก็ตรงตัวเองก็ต้องมีสมาธิก่อนสิ ก่อนจะเป็นครูคนอื่นเขา นี่มีแต่สมาธิ หาความจริงก็ไม่ได้ เลยกลายเป็นความภาคภูมิใจภูมิบอกภูมิใจกับไอ้แผ่นกระดาษแค่แผ่นเดียวนั่นเอง แต่กิเลสเต็มไปสมาธิตัวเดียวก็ไม่ปรากฏ กล้ายอมรับความจริงไหมนี่ นั่งอยู่เนี่ยที่ว่าเป็นอาจารย์สอนสมาธินะ เพราะอะไรก็เพราะเราเอาแต่ของนอกเราสนใจแต่ของนอกนั่นเอง ใจเรายังไม่อยู่ภายในยังไม่เข้ามาสู่จุดภายในถ้าตราบใดที่ใจยังเข้ามาสู่จุดภายในไม่ได้นะอย่าหวัง มันเท็จกันทั้งนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องน้อมเข้ามาสู่ภายในอย่างเดียว ไม่ว่าขั้นฝึกหัดเริ่มต้น เช่นฝึกหัดสมาธิก็ให้อยู่ตรงเนี้ย จนกว่าจะเห็นความสงบ อาการของความสงบ มันก็รู้ทุกคนผู้ที่จะปฏิบัติใหม่ๆ ผู้พิจารณาในด้านปัญญาก็เช่นเดียวกัน เรามาดูของนอก คิดอยู่ภายต้องน้อมเข้ามาสู่ภายใน ถ้า ไม่มาสู่ภายในยังไงก็ไม่มีทางจะรู้จะเห็นเหมือนกัน ฝึกสมาธิก็ไม่วันจะสงบ ถ้าพิจารณาในด้านปัญญาแล้วมันเป็นสัญญาภายนอกไปด้วยซ้ำไป คนส่วนมากมักจะถูกเอาเผากิน การปฏิบัติก็ปฏิบัติตามอย่างที่ว่าเนี่ย ผลไม่ปรากฏ เพราะเอาความสุขเอาเผากินเข้าไปว่ากัน ไม่อยากเจอกับความทุกข์ยากลำบาก อยากปฏิบัติสบายสบาย แล้วกิเลสมันเคยสร้างให้ใครสบายบ้าง มันวุ่นวี่วุ่นวายอยู่ที่นี่ก็เพราะกิเลสนั่นเองมันแผดมันเผาอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน ทุกอากัปกิริยาเป็นตัวนี้ทั้งนั้นน่ะ ที่จิตไม่สงบทุกวันนี้ก็เพราะอะไรก็เพราะตัวนี้แหละ เข้าไปเผาเข้าไปลนจิตใจ จนมันดีดมันดิ้นดิ้นหน้าดิ้นหลัง อันคนทั้งหลายถึงไม่ค่อยจะ อยากฝืนตรงเนี้ยอยากคล้อยตามกิเลส ไม่อยากบังคับจิต ถือว่ามีความยากความลำบาก อยากอยู่สบายสบายไปเหมือนคนไม่สนใจพระศาสนา ว่ามาวัดมาวามาประพฤติปฏิบัติมามีแต่เจอความทุกข์ยากความลำบาก สู้อยู่สบายสบายปล่อยจิตปล่อยใจไม่ได้ไปนั่งทำไมไปฝืนทำไม มันทุกข์มันยากมันเราอยากกินก็กินอยากนอนก็นอนอยากทำความสบายแบบไหนก็ทำตามอำเภอของกิเลสไป ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยไม่มีทางที่จะได้หลัก ผู้ที่ท่านได้หลักนี่ ท่านเอาจริงเอาจังทุกสิ่งทุกอย่าง มีหูเหมือนไม่มี มีตาเหมือนไม่มี มีใจท่านก็คิด เข้าหาอัตธรรมอย่างเดียว ท่านไม่น้อมไปหากิเลส เพราะกิเลสธรรมดามันก็มีของมันอยู่แล้ว เผลอเมื่อไหร่มันก็ไปเมื่อนั้น เพราะสตินี่สำคัญที่สุด ผู้ที่จะตั้งหลักตั้งเกณฑ์ เริ่มต้น จนกระทั่งผู้กลางๆต้องอาศัยสติอย่างเดียว ถ้าสติขาด ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขาดหมด ถ้ามีสติอยู่ ก็ถือว่ายังมีความเพียรอยู่ถือยังว่ายังอยู่กับธรรมอยู่ ถ้าขาดสติเมื่อไหร่มันก็หมดกันเท่านั้นเอง นี่แหละผู้ปฏิบัติทั้งหลายถึงมักจะไม่ค่อย มั่นคงในด้านจิตใจ พอทำไปทำไปมันก็หายทำไปทำไปมันก็หลุดทำไปทำไปมันก็เบื่อ ทำไปทำไปมันก็เซ็งเซ็งไปเลยไม่อยากทำเลย ทีนี้ก็อยู่กับการทำบุญทำทานเล็กๆน้อยๆไป ก็ถือว่าการปฏิบัติมันเป็นเครื่องทุกข์ยากลำบาก ไม่อยากที่จะปฏิบัติต่อไปแล้วมีความท้อ เพราะปฏิบัติภาวนามาก็ไม่รู้กี่ปีกี่เดือนแล้วก็ไม่ได้ผล ทำไมมันจะไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ความเพียรแม้ผลจะยังไม่ปรากฏก็ไม่เป็นไร เรามีความภาคความเพียรไว้อยู่ตลอดนี้ก็ถือว่า ยังดีอยู่ยังต่อสู้อยู่ดีกว่าจะนอนให้กิเลสเหยียบอีกด้วยซ้ำไป เราปฏิบัติอยู่แค่นี้บุญญาบารมีเราแค่นี้ แล้วจะเอาผลที่มันสูงเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านมันเป็นไปไม่ได้ ไหนจะหน้าที่การงาน ไหนองค์ประกอบ ที่จะมาให้เราได้มีความภาคความเพียรที่จะให้เหมือนครูบาอาจารย์มันไม่ได้ง่ายๆนะสิ่งเหล่านี้ แต่ถึงยังไงก็อย่าไปท้อ พยายามทำไปเถอะ มันไม่ขาดทุนอยู่แล้ว ลงทุนในพุทธศาสนา เอาขันเนี่ย ไปทำเอาบุญน่ะ ถ้าเปรียบทางนอกก็คือเหมือนขันธรรมดาเนี่ยจะไปตักน้ำก็ได้ ไปตักเอาทองคำก็ได้ ไปตักเอาขี้โคลนก็ได้ หรือไปตักเอามูดเอาคูดก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน ขันนี่แหละจะพามันไปทำบุญขันนี่แหละมันจะไปพาไปสร้างคุณงามความดีเอาขันนี่แหละพามันภาวนา แล้วแต่เราจะเลือกใช้ นี่ถูกกิเลสมันเอาไปใช้ซะจน นั่นอยู่แล้วแค่ขอให้ทำเอามาใช้ ในขณะที่ยังพอมีเหลืออยู่ พอมีชีวิตอยู่นี่ ทำไมยัง ไม่มีกระจิกกระใจบ้าง บางคนบางท่านก็อายุอานามก็ปาเข้า60-70 ปีไปแล้วเนี่ย เอาไปตักกิเลสซะจนล้นขันแล้วเนี่ย เอาขันตรงนี้มาตักเอาบุญไม่ได้เหรอ พาเราไปประพฤติปฏิบัติ นี่แหละปฏิบัติอะไรมาตักอะไรตักเอาคุณงามความตักเอามรรคเอาผล ตักเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาใส่ ไม่ใช่จะตักเอาแต่กิเลสมาเผาลนตัวเอง มันก็พลิกอยู่กันแค่นี้ หาเวลากับเจ้าของ อย่าให้แต่กิเลสหลอกเอาไปใช้ว่าไม่มีเวลาไม่สบาย มันเป็นข้ออ้างของกิเลสทั้งนั้นเดี๋ยววันนี้ก็บอกว่าทำการทำงานมาเหนื่อยนะเนี่ย นั่งภาวนาก็ เหนื่อยเมื่อยล้า ทุกอย่างพอมันมีช่องมันจะออกของมัน กิเลส ว่าวันพรุ่งนี้ก็จะได้เตรียมทำงานบ้างอะไรบ้าง มันจะหาข้ออ้าง ข้างๆครูนั่นแหละหรือไม่ข้างไม่ครูก็หลังครูใต้ครูมันก็จะเอาเข้ามาเรื่องของกิเลสมันอ้างอยู่แล้ว อ้างว่ายังไม่พร้อม อ้างว่ายังไม่ถึงเวลา อ้างว่าเหนื่อย อ้างว่าจะไปทำงานอ้างว่ากลับจากทำงาน ถ้าผู้มีกิเลสแล้วมันจะมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นเราจะไปเชื่อยังไงว่าเราปฏิบัติ อรรถธรรมเนี่ยมันจะเป็นธรรมอยู่เสมออะไรทีนี้ ในเมื่อใจมันเป็นกิเลส อย่างดีก็กิเลสมันหัวเราะเท่านั้นเอง คือปฏิบัติไปปฏิบัติไป พอนั้นเสร็จมันก็เฉดหัวเราไป ตามมันอีก พอมันเบื่อแล้วมันถึงคืนให้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผู้ที่จะปฏิบัติ ให้ได้อรรถได้ธรรมได้หลักได้เกณฑ์ มันต้องข้ามอารมณ์พวกนี้ไปแล้ว มันถึงจะไม่มีอะไรมาขัดมาขวางมาหลอก ทำไมงั้นล่ะหลอกทุกวี่ทุกวัน หลอกทุกอารมณ์ด้วย เพราะฉะนั้นทุกวันทุกเดือนทุกปีเราจะเหมือนกับซ้ำๆซากๆเดิมๆกันอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ได้เข้าไปก้าวไปถึงไหน เพราะเราปฏิบัติแล้วก็อยู่อย่างเนี้ยปฏิบัติก็อยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างเนี้ย นี่ไม่ต้องพูดแหละทีนี้ ในเมื่อปัจจุบันมันเป็นอย่างเนี้ย วันหน้ามันก็ต้องเป็นอย่างเนี้ยเดือนหน้าก็ต้องเป็นอย่างเนี้ย ปีหน้ามันก็ต้องเป็นอย่างเนี้ย นี่แหละที่เราปฏิบัติมักจะไม่ค่อยได้หลักได้เกณฑ์เพราะเป็นอย่างนี้เองเพราะเราหล่อๆแหละๆไม่จริงไม่จัง ไม่ขยับขึ้นเรื่อยๆนี่มีแต่จะอ่อนลงอ่อนลง ตามหลักแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆข้นขึ้นเรื่อยๆการปฏิบัติไม่ใช่จะถอยลงถอยลงเมื่อไหร่ การนับถือศาสนาการมีศรัทธาในศาสนาการปฏิบัติในศาสนานี่แทนที่จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆไปได้เรื่อยๆกับถอยลงถอยลงชาวพุทธเราทุกวันนี้เป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ถึงมักจะได้ยินอยู่เสมอว่าศาสนาเสื่อมศาสนาเสื่อม ศาสนาจะเสื่อมที่ไหน ใจของคนต่างหากเสื่อมจากศาสนา อิจฉาละอาใจ เบื่อศาสนาเพราะตัวเองปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้อะไรมีแต่กิเลสก็จะไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนี่ย กิริยาท่าทางดูเหมือนจะเป็นอาจเป็นธรรมอยู่แต่สิ่งที่เขาไปตีอยู่ในหัวใจนะมันไม่ใช่ธรรม ใจหาความสงบไม่ได้ เป็นธรรมเมื่อไหร่นะมันเป็นกิเลส มีหนำซ้ำมันจะเสียบเข้าไปอีกอ่ะ เพราะปฏิบัติธรรมลำบาก ทำที่ไหนจะสร้างให้คนลำบากล่ะ กิเลสต่างหากมันสร้างคนให้คนลำบากอยู่ทุกวันเนี่ยที่เรามานั่งเจ็บแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวหลังขดหลังงออยู่ทุกวันก็เพราะทนก็เพราะเป็นเรื่องของกิเลสนั่นเองอ่ะ ไม่ใช่เรื่องธรรม อย่าไปตีโพยตีพายใส่โทษใส่โพยเรื่องธรรมเรื่องศาสนาสิ รู้ไหมว่ากิเลสมันแหลมคม รู้ไหมว่ากิเลสมันเอาธรรมเข้ามาอ้าง เราก็ยังไม่รู้อีก ปฏิบัติธรรมมากี่ปีกี่เดือนแล้วก็ไม่เห็นได้อะไรไม่เห็นอะไร ก็ใจมันอยู่กับธรรมเมื่อไหร่ พอให้นั่งภาวนาพุทโธ หรืออยู่กับกรรมฐาน ใจก็ไม่ทราบเพี้ยนพ่านไปถึงไหนเราไม่ถึงไม่รู้ว่ากี่ทวีปแล้วก็ไม่ทราบ พอจากนั้นมาก็จะมามวยเมว่านั่งเท่านั้นนาทีเท่านี้ชั่วโมง มาเป็นบ้ากับเรื่องเวลาไป ดูใจเจ้าของอยู่กับกรรมฐานสิ ดูใจเจ้าของอยู่กับอารมณ์ที่ตัวเอง ผลิตขึ้นมาสิ มันอยู่ไหม สติอยู่กับ คำบริกรรมไหม สติอยู่กับการพิจารณาไหม ถ้าไม่อยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เราก็ถูกกิเลสหลอกอยู่นั่นเอง นี่ถึงบอกว่าครูอาจารย์ท่านสอนหมดแล้วเรื่องอรรถเรื่องธรรมทำบทไหนบาทใดพวกท่านทั้งหลายก็รู้แล้วแต่วิธีการต่อสู้กับกิเลสนี่มักจะไม่ค่อยจะ ได้ต่อสู้กัน ส่วนมากมักจะปฏิบัติกันแบบอย่างที่ว่านี่แหละสบายสบาย มันก็เลยได้แต่ความสบายแบบกิเลสแล้วที่วันแล้ววันเล่าวันไหนมันก็จะเป็นแบบเดียวแบบเดิมนั่นแหละเราไม่ค่อยจะเอาทุกข์เข้าไปแลกการต่อสู้เรายังไม่ถึงพริกถึงขิง การต่อสู้ระหว่างธรรมกับกิเลสมันยังไม่เป็นมัชฌิมา เมื่อไม่เป็นมัชฌิมายังไงก็ไม่ทันกิเลสกิเลสมันวิ่งไปถึงไหนแล้วธรรมจะเพิ่งจะวิ่งตามมันอยู่อย่างนี้ แล้วจะไปทันได้ยังไง การที่จะไปทันการธรรมต้อง อย่างน้อยก็ต้องเสมอเหมือนวิ่งคู่กันเนี่ย ถ้าฝ่ายธรรมได้ล้ำเส้นไปแล้วเนี่ยท่านั้นกิเลสจะวิ่งไม่ทันแหละนี่ธรรมวิ่งไม่ทันนี่สิตามอารมณ์ของเจ้าของไม่ทัน ลังกิเลสตัวเองไม่อยู่ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แล้วนี่ ผู้ภาวนาทั้งหลายถึงหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ เมื่อหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้แล้วที่เนี่ย มันจะเอาอะไรมาเป็นความภาคภูมิใจ สมาธิก็ไม่ปรากฏ ปัญญาก้าวเดินก็ก้าวเดินออกไม่ได้ ก็ได้แต่ความเป็นลมลมแรงๆกันอยู่อย่างเงี้ย เอาไปเอามาที่นี่ก็เหลือแต่ศรัทธาตัวเดียว พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปศรัทธาก็หมดถ้าเป็นพระก็สึก ถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วที่นี่เลิกปฏิบัติเลย เคยไปวัดไปวาไป รักษาศีลไปภาวนาก็ไม่ไปละ พวกเคยทำบุญก็ไม่ทำ ผู้เคยรักษาศีลก็ไม่รักษาผู้เคยภาวนาก็การภาวนาก็บกพร่องมาอยู่ที่แค่รักษาศีลก็พอแล้วทำบุญทำทานนิดๆหน่อยก็เอาแล้วไปอย่างนี้เสียแล้ว เพราะแอบกินกับศรัทธาที่ยังเหลืออยู่ เราไม่ผิดทำขึ้นมาไม่ผิดศรัทธาขึ้นมา จนนั้นมันถึงแก่นของธรรมหรือว่าเข้าถึงธรรมแล้วนั่นแหละที่นี่สิ่งเหล่านี้จะปรากฏขึ้นมาเอง เช่นเราฝึก หัดสมาธิทำสมาธิ ทำให้จิตสงบ เราพยายามฝึกฝนอบรมตน ให้ดีอย่าพลั้งอย่าเผลอ ทำทุกวี่ทุกวันทุกขณะ ไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอน อยู่ตอนไหนก็เราก็ทำ บริกรรมอยู่เสมออย่าให้ขาดว่าขาดตอนนี่ผู้เนี่ย จากทีแรกก็ขาดขาดวินวิน ทีแรกก็ดูเหมือนจะทำยาก พอเริ่มประพฤติปฏิบัติไปปฏิบัติไป ใจก็เริ่มจะอยู่กับคำบริกรรมเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้ เริ่มจะพอมีสติคอยรักษาเจ้าของคอยประคับประคองกรรมฐานตัวเอง หลังจากนั้นก็สติตรงเนี้ย ก็เริ่มจะเข้าไปอยู่กับกรรมฐานเช่นบริกรรมภาวนาพุทโธมันก็จะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ตลอดจนกระทั่งพุทโธไม่หาย พุทโธไม่หายนั่นแหละที่นี่ ตัวเนี้ย สติตัวนี้จะเด่นชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆรู้ตัวที่ว่านี่แหละ อย่างที่เอาไปรู้สิ่งนั้นรู้สิ่งเนี้ยถ้ามันรู้สิ่งนี้ขึ้นมามันก็เริ่มรู้เริ่มรู้เข้าทุกเริ่มรู้เข้าอาการที่มันไปซ่านออกภายนอกมันก็เริ่ม เบาบางลงเบาบางอ่อนตัวลงอ่อนตัวลง และการมาไปรู้เด่นขึ้นมาเด่นขึ้นมาเรื่อย ทีเนี้ย ผู้ภาวนาพุทโธเนี่ยพุทโธเหมือนว่า จะกลมกลืนเข้ามาเป็นอันเดียวแล้วนะทีนี้ หรือผู้กำหนดลมหายใจ ลมหายใจก็เริ่มจะละเอียดเข้าละเอียดเข้าละเอียดเข้ามันความรู้ตัวนี้เด่นชัดขึ้นก็ว่ารู้ ความละเอียด ของลมเข้าลมออกที่ซ้ำไป รู้เข้าจนกระทั่งว่าละเอียดละเอียดจนกระทั่งลมนี่หายสุดไปแต่ผู้รู้ไม่ได้หายไปด้วย นี่ที่นี่ ถึงจะพอมีศรัทธาเพิ่มขึ้นมาบ้าง เห็นผลของการปฏิบัติแล้วที่นี่ ว่าความสุขความสงบความเบากายเบาจิต มันหากจะตามมาเอง ไม่ใช่เราจะไปคิดเอาเมื่อไหร่ ต้องสร้างเหตุให้สมมาสมกับผลที่จะพึงปรากฏ นี่เหตุก็ไม่ทำ และจะเอาผลในความสงบอย่างงู้นอย่างเนี้ยวาดภาพกันไปหลอกกันไป สุดท้ายมาเลย ให้แต่กิเลสหลอก ว่าสมาธิอ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ นั่งอยู่คนเดียวก็เป็นสมาธิ อยู่กับการกับงานก็เป็นสมาธิ มันสมาธิต้นๆมันสมาธิแบบคนโลกเข้าไปใช้ ผู้ปฏิบัติไม่ควรใช้คำพูดแบบพวกนี้เลย เป็นสมาธิที่ไหนอ่ะ มันเป็นของนอก มันเป็นเรื่องของปุถุชนคนหนามาพูดกัน อ่านหนังสือก็เป็นสมาธิ คุยกันก็มีความรู้สึกว่าเป็นสมาธิไปอยู่อย่างนี้ไปอันมันง่ายเกิน บางทีก็แค่เรากำหนดรู้อย่างนี้ก็เป็นสมาธิแล้ว นู่นไปนู่นละ ความสงบมันต้องอาศัยการบริกรรม กรรมฐานหนึ่งมาท่านไม่อยากให้ทิ้ง ในกรรมฐาน40ห้องกรรมฐาน40อย่างหรือมากกว่านั้น ครูอาจารย์ท่านไม่ได้จำกัด ถ้าไปบอกแล้วมันจะผิดกับจริตนิสัยของแต่ละคนอันไหนก็ได้ เพราะจะคู่ควรของจิต ลำพังจิตถ้าไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดแล้วนี่มันเหมือนกับเด็กล่ะ เพราะเด็กถ้าไม่มีอะไรเล่นมันก็คลานมันก็ร้องไห้ของมันอยู่อย่างนั้น มันก็ดิ้นอยู่อย่างนั้นเพราะว่ามันดิ้นหาของเล่น ใจเหมือนกัน ไม่ต่างอะไรกับเด็กต้องหาอะไรเป็นเครื่องเล่นต้องหาอะไรเป็นเครื่องอยู่เช่นนี่แหละท่านที่ให้อยู่กับกรรมฐานไง เราท่านทั้งหลาย ที่ปฏิบัติกรรมฐานขอให้มีสติอยู่กับกรรมฐานอยู่ตลอด ทำอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าจะเห็นความสงบถ้ายังความสงบยังไม่ปรากฏก็ทำกันอยู่อย่างเนี้ยอ้าวมันจะไม่นานเนอะบางคนปฏิบัติมากี่สิบปีทำกี่สิบปีก็ต้องทำเพราะอย่างอื่นทำไม่ได้แล้วนั่นแหละนักกรรมฐานทั้งหลายพอทำไปทำไปผลมันไม่ปรากฏถึงมันจะคิดเอาด้นเอาเดาเอา เมื่อกำลังใจ หลักใจไม่มี เราจะเอากำลังที่ไหนอ่ะถ้าเหมือนกับมีด จะเอาไปฟันไม้มันฟันไม่ขาด กำลังใจไม่มีเราจะเอาอะไรมาปฏิบัติเพราะกำลังใจจะเกิดขึ้น จริงๆแล้วต้องอาศัยกำลังใจในการภาวนาจนกระทั่งจิตมันเป็นสมาธิขึ้นมาใจมีหลักแล้วนี่กำลังใจศรัทธาก็มาเอง ปัญญาก็จะมาเองที่นี่ ไม่ใช่อยู่ๆจะให้มันเกิดขึ้นเองเมื่อไหร่ ต้องอาศัยเหตุกับผล สร้างเหตุเท่าไหร่ผลก็จะมาปรากฏอยู่แค่นั้น นี่ไม่ได้สร้างเหตุเลย ไม่ค่อยจะเอาอะไรกันเลย ให้ภาวนาก็ไม่เอา ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติแต่จะไปอยากได้มรรคได้ผลอยากได้ความสุขความสบายอยากได้สมาธิมันเป็นไปไม่ได้ เห็นไหมครูอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ท่านเดินจงกรมจนแทบล้มแทบตาย ไม่รู้กี่ชั่วโมงนั่งสมาธิจนกระทั่งว่า บางองค์จนกระทั่งชีวิตจะหาไม่นู่น กว่าจะได้ อันที่ว่าให้จริงให้จัง อย่าหล่อๆแหละ ทำไม่สมควรแก่ผู้หล่อแหละ เพราะศาสนาพุทธเจ้าต้องเป็นคนจริงเท่านั้นที่จะเข้าถึงความจริง ถ้าไม่จริงจังแล้วก็ไม่มีวันละ แต่ว่าเอาทำไป มันจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีเราทำไม่ขาดสักวันหนึ่งจนได้น่ะเหมือนฟันไม้ขี้เกียจขยันก็ต้องฟัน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 ไปสักวันหนึ่งก็ขาดเอง นี่การปฏิบัติ แค่มีสติ กับสัมปชัญญะ รู้ว่าเราภาวนาอะไรรู้ว่าเราทำอะไร เช่นเราบริกรรมพุทโธแล้วก็รู้ว่าพุทโธพุทโธของเราอยู่อย่างเงี้ยอย่าไปเปลี่ยนบ่อย เขาว่าอันนั้นดีก็เอากับเขาเขาว่าอันนั้นดีก็ไปกับเขา เลยหาหลักไม่ได้ กลายเป็นกรรมฐานเห่อเหมือนแฟชั่น สำนักนั้นว่าดีอย่างนี้สำนักไหนก็ดีทั้งนั้นแหละขอให้จริงจังเถอะนะ บางสิ่งบางอย่าง การเอากรรมฐานไปคู่กันมันก็ถูกกับจริตอยู่แต่ความเพียรไม่ถึง เมื่อความ